ครับ มื้อนี้มาตกปลาสูดอยู่อ่างเก็บน้ำแถวบ้านครับ ก็ได้มาพ้อเด็กๆ ขอเหยื่อครับผม ก็สิแจกเหยื่อปลาสูด มีเบ็ดอยู่บ่นี่
มีอยู่เฮือน
เออ ยืนอยู่พุ้นก็ได้ โอ้ ถือเบ็ดถ่าละ อันนี้ เอานี่
ขอบคุณครับ
เอาหัวใจ
ยับไปอีกก็ได้ เออ นี่มีตะกั่วแล้วบ่นี่
บ่มีครับ
บ่มีบ่ เอา สีขาว
เอาให้ตากล้องเอาไปเด้อ
ตากล้องก็สิให้ เออ ปล่อยไปโลดถุง นี่เป็นเหยื่อปลาสูดครับ เอานี่ มีตะกั่วแล้วบ่
บ่มีครับ ครับ
ทำแบบดูเลย หนัก
เอานี่ พากันไปซิดเด้อ บาดนี้ปลาสูดอยู่พุ้นได้แล้วเด้อนี่
สิเมือแล้วบ่
ได้ขึ้นมาแล้วปลาสูด เห็นเด็กน้อยขอกะสนับสนุนเด็กน้อยครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ